เคยไหมครับ รู้สึกชีวิตมันแย่ไปหมด ทุกอย่างดูติดขัดไปหมด ผมเคยเป็น เมื่อก่อนผมบ่นทุกเรื่อง รถติด งานเยอะ เงินเดือนน้อยบ่นไปหมด จนวันหนึ่งผมได้ยินเพื่อนพูดว่า เฮ้ย ลองขอบคุณดิ ขอบคุณเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ ตอนนั้นผมก็คิดในใจ จะบ้าเหรอ ชีวิตมันแย่ขนาดนี้จะให้ขอบคุณอะไร แต่ก็ลองดู เริ่มจากง่ายๆ ขอบคุณที่วันนี้อากาศดี ขอบคุณที่มีอาหารอร่อยๆกิน ขอบคุณที่มีเพื่อนดีๆ คอยช่วยเหลือ เชื่อไหมครับ พอมองหาเรื่องให้ขอบคุณ ชีวิตผมเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด จากที่เคยมองเห็นแต่ปัญหา กลับเริ่มมองเห็นโอกาส มองเห็นสิ่งดีๆ ที่อยู่รอบตัวมากขึ้น ผมเริ่มทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้น เพราะขอบคุณที่มีงานให้ทำ ผมเริ่มใส่ใจคนรอบข้างมากขึ้น เพราะขอบคุณที่มีพวกเขาในชีวิต และที่สำคัญ ผมเลิกบ่นพลังของการขอบคุณมันมหาศาลมากจริง ๆ ครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แค่วันละนิด เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณดีขึ้นได้จริง ๆ ครับ